ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้มาติดตาม รับชมรับฟังแนวทาง งวดส่งท้ายปีของพ่อหมอดูเทวดาครับผมเนาะ ดูดวงแม่นนะครับเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมา พ่อ ว่าเลขจะมาตัวเก่า ตัวพี่น้องเด้อ แต่ว่า ทางช่อง บ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายได้ยินข่าวว่า เข้าอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้ ส่งท้ายปี พ่อจะเน้นให้ตัวไหน รอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อ
งวดที่แล้วนี่เกิดอิหยังขึ้นกับพ่อครับ
หมอดูครับ
อืม
โอ้ เขียนแต่เลขหนึ่งเลขเจ็ดบ่เขียนที่พ่อ
เนาะ
โอ้ยอย่ามันเสียดายแห้งไร
มีแต่เลขหนึ่งกับเลขห้า
ครับ เลขหนึ่งกับเลขห้าเลขเจ็ดบ่เอาว่าซั่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าพ่อก็ว่าเก้ามันมาหลายงวดเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
งวดที่แล้ว เก้าโดดเลยบ่พ่อ
ไปเลยอ่ะ
มาสี่งวดติด
ห้าสี่งวดติด
เออ
เขามาใหม่เด้งวดนี่
ยังอีก
เฮ้ย
เขามาอยู่
แล้วพ่อ
อะไร
เก้า
เก้าเขามาอีกแล้วบ่พ่อ
แม่น
ส่งท้ายปี
โอ
แม่น้
ครับ
พี่น้องอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เลข ฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
เอ้า
เอา
มาอีกแล้ว
บ้านแต่พ่อแต่แม่แต่เกิดผู้ใด
ครับผม
บ้านเลขที่96
เออ
ขึ้นไปนอนอยู่เทิงเฮียนซ้ำเด้
ขึ้นไปนอน
แม่น
ได้ขึ้นไปนอนเลยงวดนี้
พี่ชายเอ้า
เริ่มปิดประตู
มึงมาอยู่จังไหนวะซั่นเอ้าก็เฮียนเจ้าของมาตัว
อืม
มาหลายเที่ยแล้วเด้ล่ะมานอนอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
แต่เราตายแล้วดิ
โอ
โอ้
คือคนบ่ตายนี่ล่ะ
ครับ
มาถาม
อืม
96
อืม
โอ้ขึ้นไปนอนจบเจียเลยมาพอเนาะ
แม่นไปนอนเทิงเฮียนเลย แต่ย่านตะเกียดฝันเห็นเฮียนมันเป็นเจ็ด
โอ้
โอ้อีกแล้วบาทนี่
เออแต่บ้านเลขที่มัน96
เออ ครับผม โอ้มันเป็นไปได้เลยนะพ่อ967ก็ได้
967
เอ้าแม่นบ่ล่ะคือหลุดปากผม
พอแล้วพ่อ
เอาบ้านเลขที่ 96
เออ เออ
แม่น
แต่ว่าคันท่านฝันเห็นเฮียนแล้วว่าเจ็ดพร้อม
ก็ฝันเห็นเฮียนแต่มันเป็นเจ็ดนะไปตีใส่แต่หามันบ่เข้า
อืม
โอ
ครับผม้
ต้องเจ็ด แต่ว่าที่แน่ๆก็คือบ้านเลขที่ 96 ครับผม
แม่น ก็ 96กันล่ะ ไปยามใดมันบ่ใครฝันเด้
โอ้ ครับ
อืม
ฝันไปมันเข้าอยู่
โอ้ฮอต
จากนั้นนี่มันสิเป็นจังไดฝันได้ไปนอนอยู่
โอ้ไปนอนเลย
แม่น เฮียนก็อยู่ของเก่าเป็นเก่าแต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วดิ
ครับ
โอ
โอ้้
ไปเบิ่งน่ะเขาม้างเขา
บ่มี บ่มีเรือน
อ๋อรื้อออกเบิดแล้ว
แม่นแต่ฝันน่ะเห็นของเก่าอยู่น่ะ
โอ
อ๋อ้ ของเก่า เป็นไปได้เนาะ
เป็นภาพเก่าๆคือจั่งมันมีอีหลีแต่กี้สมัยแต่เก่าพู้นน่ะ
เป็นเฮียนโบราณแล้วก็
โอ้ ค่ะ
หลังคามุงเจ็ด
โอ
อืม
โอ้
แป้นเจ็ดน่ะ
้ ครับผม
ครับผม
เอาแป้นเฮ็ด
หลังคา
อ่า
หลังคาน่ะ
ครับมัน
จ้ะ
มุง
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นคือเกล็ด
แม่น
ปลานี่เพิ่นเอิ้นว่าเกล็ดพญานาคเนาะ
ซุมื้อมันบ่มีแล้ว
บ่มีบ่
อืมบ่มีแล้วพ่อ
หายาก
เป็นเฮียนสองหลังแฝด
โอ
ครับ
ติด้กัน
อืม
ขึ้นไปนอน บ่มีผู้ใดเด้เห็นแต่อ้ายน่ะมา
อืม
เออ
เอ้าไปนอนอยู่จังไดว่าซั่นโอ้ยสินอนสิเป็นหยังเฮียนเจ้าของมาหลายเที่ยแล้วว่าเว้ากัน
อ๋อ
คือคนบ่ตายนี่
โอ
อ
ครับ
ื
้
ม เรื่องเก่าสิมาบ่
อ๋อเมียขึ้นเป็นหยังน้อน่ะคือบ่เป็นเลขเป็นเบอร์ว่าซั่น
เออ
มาก็มาเสี่ยง
ครับ
พอเอามาเสี่ยงอีกบ่บัดนี้
แม่น
อืม
96
เอา96มาเสี่ยง
พ่อเอา 96
อืม
อ่า
ฝันว่าได้ขึ้นต้นไม้
โอ้
ขึ้นไปสูง
ขึ้นต้นไม้
อืม
ขึ้นไปสองคน
อืม
เด็กน้อยเพิ่นปีนขึ้นไปนำก้นว่าซั่น
นั่น
อ๋อ
น้อยๆพอประมาณ 2-3 ปีนี่ล่ะ
อ๋อครับผม
คลานขึ้นไป เฒ่านั้นศูนย์วือๆขึ้นบ่ขึ้นมาหยังมันจะขึ้นมาเพิ่นว่า
เออ
จะว่าขึ้นไปหยัง
เออ
เออ
ตีนยันเด็กน้อย
โอ
ต่
้
เออ
ำลง
ตกคมเลย
ตกลงไปไปถึกเป็นขี้ตมฟงพากโอ้ยตายบ่เหลือดอกว่าซั่น
เออ เออ
เออ
มองเป็นยังลุกขึ้นแลนติ้นไปเลย
โอ้
เล็กหน่อย
เด็กน้อยนะ
บ่ตาย
ครับ
เด็กตกลงล่าง
เด็กน้อย หนึ่งอยู่ข้างล่าง
เออ
ขี้ตมเป็นหยัง
เออ
ตีใส่41 42แล้ว
โอ้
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 พ่อตีง่ายด้วยนี่ไปตียากว่าซั่นเพิ่นว่าตีให้ความ 41
ครับผมอืม เออแม่นอีหลีเลยเนาะอืม
อ่า
42
ล่างพร้อมบ่พ่อ
แม่นถีบลงล่างแม่
อ่า
เออ
ถีบลงล่าง
โอ้สิลงล่าง
ถีบลงตกลงไปโอ้ยมาสร้างเป็นให้เท่านี้ว่าซั่น
อืม อืม
จังได้ไปศูนย์วื้อๆขึ้น
เออ
คันมันตายสิว่าศูนย์เนี่ยมันบ่ตาย
โอ้
ครับ
น้อย
อืม
มันแล่นหนีติ
เออ
ตกลงไปแล้วปรากฏว่าคือให้หน้านี่เลี้ยวไปเ
อืม
ป็นน้ำเป็นตม
ครับผมอืม
ฟงขี้ตมฟงพากโอ้ยตายแล้วเด็กน้อยบาด
อืม เออ
อืม
จังได๋โดนลุกขึ้นมาขี้ตมแปดโตเนี่ย
เออ
เออ
แล่นไปเลย
อืม
กูบอกว่ามึงบ่ให้มึงขึ้นมาเพิ่นว่า
เออ
สะเดิดผู้เมียขึ้น
โอ้ครับ
โอ้
อืม ได้แล้วข้างล่างนี่41
สิ
42ที่พ่อ
เนี่ยเอาเลข96ไปเสี่ยงดินี่
แม่น
อืมเลข96ไปเสี่ยง
เออ
อืมได้ฮอดเลขล่างบัดนี้
สงสัยมันเป็น
ฮะ
4มาใส่96
มันสิอยู่ล่างแล้ว
ฮะ
ฮะ
96ถีบเล็กน้อยลงล่างดิ
ถีบเล็กน้อยลงล่าง
เป็นล่างหมดเลย
ขึ้นไปแล้วฮู้อยู่ว่าขึ้นไปไหมมันต้องเก้าอยู่
เออ
เออ
ขึ้นไปสองคน
ครับ
เออ
อืมขึ้นไปสองคน
แม่น เฒ่าท่อกันละอายุท่อกันจักว่าปีนไปก็อีหยัง
ผู้เฒ่า
ฝันน่ะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจักว่าไปเอาอีหยัง
ครับผม อืม ครับผม
9992บ่พ่อ บน
อืมจังว่าบนที่เป็นตัวใดเนี่ยนะ
หวย 99เนาะกับ92เนาะ
เออ
<laughs>
มันมา
เก่าๆขึ้นไปสองคนเดียวว่าติ
ผู้เฒ่าขึ้นสองคนเด็กน้อย
ไปสองคนนี่
ผู้เล็กน้อยขึ้นไปเท่านั้นก็ศูนย์ขึ้นมึงอย่าขึ้นมาบอกว่าอย่าขึ้น
ปีนไป
อืม
ก็บ่ฟัง
อ่า
ครับ
ขึ้นไปจับขาถีบเล็กน้อยลง
โอ้
จนได้ฝันจนตกใจเอามันใจดำใจอหย่างเท่า
โอ้ถีบเด็กน้อยลงตกต้นไม้หวนเลย
ไว้ ไว้ไว้ปรากฏว่าปิวแวงแวงมันสูงหลาย
โอ
เออ
ต่ำลงที่ตมฟงพักโอ้ยตายแล้วบาดนี้
้
อืม
ไอ้จังไดเนาะมีความผิดแล้วผมว่า
เออ
อืม
จังไดไปลุกพะโวพี่เวขึ้นแล่นแตกไปอาดละ
เออ
เออ
บ่ตายแล้วมันก็สิบ่มีศูนย์ตัว
เออ
โน่บ่ตายสิไปได้อยู่ติ
แม่น
อืม
โอ้พ่อก็เลย คิดว่า96นี่อาจจะลงล่างบ่พ่อ
แม่นถีบเล็กน้อยลงล่างเด้
อืม
อ่า
ขึ้นไปสองคนมันจะเป็นสองอยู่บ่
จักแล้วล่ะ ขึ้นไปสองคนอยู่หลังสองตกมาผู้เด็กน้อยตกมาผู้เดียว ขี้ตมนี่
เออถีบลง
เออขี้ตมนี่ปกติแล้วมันเป็นอิหยังนะพ่อ
เออมันก็เป็นสองอยู่
อืมขี้ตมอ่ะ
เออ
เออ
เป็นสองอืม บาทนี้แล้วบาทนี้แล้ว ขึ้น
น้ำดิน
เออดินน้ำลมไฟ
เออน้ำก็คือหนึ่ง
เออ
ดินก็คือสอง
เออ อืม ดินน้ำลมไฟ
อ่า
อืมธาตุสี่อยู่ข้างล่าง เอา
41 42
ครับ
อ่า
แต่ให้มักกับอยู่แล้ว42อยู่แล้วว่า
โอ
42บ่พ่อ
้
พอขึ้นไปสองคน
อ่า
งวดนี้สิบ่มีบนบ่พ่อ
ฮะ
สิบ่มีบนบ่งวด
บนมันก็จะเป็น41 42นี่ล่ะ
โอ้
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
อืมเอาบนล่างลงไปอืม บนบวกล่าง
คิดว่าสิเขาอยู่ที่เลขนะ
โอ
ครับ
้ ฝันจังสิติ
แม่น
อัน พ่อว่าฝันว่าเห็นเฮือนนี่นะ
น่าจะ
ขึ้นไปนอนเทิงเฮียน
ครับตอนเฮือนนี่นะ
มันก็เป็นเจ็ดแต่ก็เคยเป็นแต่มันบ้านหลังนั้นเคยไปแต่เก่ามันออก96เลยดิ
อืม
โอ
เออ้
เออ FC
เออ
มาสุดหนึ่งฝันว่าจะไปบ้านเก่าล่ะ
ครับ
มาขอเลข กล้วยเครือหนึ่งผัดอยู่หันอยู่มองแท่งน้ำตะกี้
อืม ครับ
อืม
ย้อนใต้ทรายอยู่ไปนับเบิ่งมี6หวี
อืม เออ
อยากได้เลขไปนับอยู่ต้นกล้วยแล้วว่าซั่นดอก
โอ
เอ้อ
เราไปนับมีจักหวีล่ะ6หวีกล้วยมันเป็นหยังเก้าตัว
ครับผม เออ
ก็ซื้อใส่เอาตัวออก96นี่ล่ะ
โอ
เอออื้ ม
ฝันว่าไปบ้านเก่านี่
ครับอืม
อืม
มันเป็นไปได้บ่พ่อ976นี่อันที่ผมพูดปากว่านี่
เป็นได้
ได้เห็นบ่
เฮียนก็เป็นเจ็ดได้อยู่
เออ เงินเป็น7 คือบ้านเลขที่ก็96
อืม
แม่น หรือ 6 9 7จังซี่มันออกซับอยู่ในหั่น
976 6
อ่า
9 7 7 9 6ที่บ่พ่อเออ
แม่น
อื
เอาสั่นเติมลงไปซะนะ
ม
ครบแล้วบัดนี้
ครบแล้ว3ตัว
โอ้
ให้ FC ไปตัดเล่นเอา
อืม
มันสิบ่หาบอีกบ่พ่อ
เป็นไปได้อยู่บ่
976 979เอาหัวขึ้นหัวลง
บ่แม่น
บ่แม่นติพ่อ
บ่แม่น
เอาตัวนี้แล้วเนาะ
บ่ปอก แม่นบ่ปอก
976 679แล้วเนาะ ให้
แม่น
FC หมุนเอาเนาะพ่อเนาะ เอาแข็งๆครับ FC ครับ 3ตัวบน2ตัวล่าง
อืม อ่า
อาจจะเป็นคู่ใดอยู่บนคู่ใดอยู่ล่างก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เขาเจ้าว่าถือกี่ได้ล่ะ
อันทึกเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
ให้เขาเจ้าไปสมาดูดวง
โอ้
เลขดวงเขาเจ้าก็บอกเลขฝันให้
เออ
ค่ะ
เลขให้เขาเจ้าไปซื้อโอ้ฝันดีว่าโทรมา
ครับ
โอ
เออ
ตัวนี้บ่พ่อ
้
เลขดวงเพิ่นน่ะ
ว่าเลขอันพ่อหมอให้ว่าซั่น
เลขนี่บ่พ่อ โอ้
ครับผม
เฮงเฮงเฮงนะคะ
ครับผม
ฝันดีอยู่ว่าซั่น
อื
ครับ
ม
สวัสดีค่ะ
976ครับพี่ครับ
อ่า พิจารณาเบิ่งครับผม เอาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งเอา 3ตัวแข็งๆ
แต่ว่าก็เล ขน้อย
ฝันเนาะมันของบ่
เลขน้อย
ครับผม
แน่นอน
เลขน้อยอยู่พี่น้องเนาะ
ฝันว่าจะออก15มันแต่คักๆว่าซั่นออก 7
โอ้ ยเป็น
เลยบ่ตีว่า7มันเป็น1กับ7ตัวเดียวกัน
ครับ
ครับ
สิไล่ให้
อืม
เอาตั้งแต่1หาตัวเดียวเนาะพ่อ
แม่น
อืม
สมมติว่าเอา7ใส่แน่ครับมัน1กับ7มัน
อืม
คือกันว่าซั่นหัวมันสั่นหัวมันยาวยืดหัวมันแนวซั่น
เออ <laughs>
อืม ครับ
วันนี้ก็ว่ามัน
เออ
42 41นี่แหละ
ครับผม
สี่สองสี่หนึ่ง
เด็กน้อยตีใส่ 1เด้
เออ
โอ้
ผัดบ่มี2ผัดผู้ชาย2คน
โอ
อ่า
เออ้ มันอยู่เทิงต้นไม้แล้วพ่อบัด
มันอยู่เทิงต้นไม้
อืม
เลขบนนั่นแหล้ว
เนาะ
เออ
โอ้
อืม
มันอยู่เทิงต้นไม้เป็นเลขบน
บัดขึ้นเฮือนก็อยู่เทิงบนเทิงเฮือนอีกบัดนี้
แม่น
เอา
พี่น้องเนาะ
บ่ให้1ขึ้นไปนำเอา2ใส่เห็นบ่
แคปหน้าจอครับผม
แต่มันเคยออกล่างนะ
เออแม่นอีหลีเด้อเนาะ
โอ
96
้
ครับผมเอาเป็นทั้งบนทั้งล่างในพี่ตัดเอาครับ
อ่า
ก็แล้วแต่สิซื้อละ
FC ครับ ครับผม
อ่า
96นี่นะพ่อ
ซื้อเปลี่ยนก็ซื้อบนซื้อล่าง
ครับ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงแล้วก็สี่หนึ่งสี่สอง
ซื้อเลขบ่เป็นน่ะซื้อแต่ล่างออกบนซื้อบนออกล่าง
<laughs> เออ
บ่มีโอกาสได้ซื้อดอก
ครับ
ครับผมเอาพี่น้องเนาะ
ซื้อเอาคักครับพี่ครับ
งวด
96 41
ท้าย
เขาบ่มาขายให้ดอก
42นี่แหล้วมหาเฮง
ของปี
เออส่งท้ายปี
เอาเป็นหยังบ่เจ้ามือก็บ่มาขายให้
ส่ง
โอ้
เออ
ท้าย
ส่งเก่าส่งท้ายปีเก่าส่งต้อนรับปี
ปีใหม่น้ำกันครับผม
มีแต่ลอตเตอรี่
ใหม่เนาะ ครับผม
อ่า
ได้
หยิบไปแล้วบ่พ่อลอตเตอรี่
ฮะ
พ่อหยิบตัวไหน96เด้อบ่คือ41
96บ่มี
โอ้
96 บ่มี
เอาแล้วซั่น
ติ
ได้ตั้งแต่14กับ41
โอ
ครับเอาได้2ตัวนี้ครับ
้
FC
อืม
ซื้อกลับไปอยู่
41เป็นรองครับ FC ครับ
อ่า
4114 4224
ครับผม ครับผมกลับเอาเด้อ
อ่า
FC ครับ ท่านกลับให้กสิหลายเนาะครับเนาะกลับเอาเองรถครับ
42ก็ได้อยู่
ฝากตอนไว้พี่น้อง FC ครับผม
ครับผม
ขอให้เฮงๆปังๆครับ